สวัสดีครับพี่น้องชาวปีฉลูครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนปีฉลูในช่วง 3 เดือนต่อจากนี้ไปนะครับ นั่นคือเดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม และก็ มิถุนายน 2568 นะครับ เป็นช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับ ดวงของท่านจะเป็นอย่างไร เรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต มีอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรที่จะต้องระวัง มีจุดเด่นคืออะไรนะครับ เราก็จะมาฟังกันมาดูกันนะครับหมอฮักพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพื่อกัน เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ เลือกเอาสิ่งที่ดีไปปรับใช้เป็นแนวทางชีวิตนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงคนปีฉลูในช่วง 3 เดือนต่อจากนี้ไป จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตมีอะไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1นะครับนั่นคือเรื่องของการงาน เส้นทางการงานแนวทางชีวิต รูปแบบการดำเนินชีวิตจะเป็นอะไรมีปัญหาอะไรหรือไม่ มาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นชาริออตเป็นดวงของนักรบนะครับชาวปีฉลูครับ3 เดือนต่อจากนี้ไปชีวิตเข้มข้นเข้มแข็ง มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับอาจจะมีการเดินทางด้วยบางคนก็เดินทางไปต่างจังหวัดเปลี่ยนงานใหม่ได้งานใหม่ บางคนอาจจะมี ภาระหน้าที่ความสำคัญมากกว่านั้นไปต่างประเทศศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมได้เป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองน่าจับตามองนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น8ดาบนี่เป็นภาระนะครับแม้ว่าท่านกำลังจะก้าวหน้าแต่ว่าก็จะมองไปถึงด้านหลังอยู่เหมือนกัน ยังมีภาระมีความรับผิดชอบมีอะไรที่ยังฉุดลังอยู่ นะครับอันนี้ต้องหนักแน่นต้องมั่นคงในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่ท่านกำลังพยายามอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาระการงานภาระต่างๆที่ยังผูกมัด พันธนาการท่านอยู่นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็นแฮงแมนนะครับนี่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต อย่างมากนะครับเปลี่ยนงานอย่างรวดเร็วด้วยเหตุจำเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเปลี่ยนการดำเนินชีวิตอย่างหน้ามือเป็นหลังมือได้นะครับพลิกชีวิตค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับควรจะดำเนินชีวิตในช่วง3เดือนนี้นะครับด้วยความไม่ประมาทนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่2นั่นคือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเด็กถือไม้เท้านะครับภาระหน้าที่ความผูกพันยังมีในการที่จะดูแลลูกหลานบริวารของท่านนะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับก็จะเป็นบทบาทที่เด่นชัดขึ้นมาซึ่งท่านก็ยังถือว่าเป็นหน้าที่อีกประการหนึ่งนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 2นะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับรูปแบบชีวิตการงานการเงินก็จะดีขึ้นสิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่เป็นอุปสรรคจะได้รับการคลี่คลายแก้ไขโอกาสใหม่ๆก็จะเปิดกว้างขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินเป็น The World นะครับนั่นคือโอกาสที่ดีมากๆนะครับชีวิตของชาวปีฉลูจะโดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้นผ่านอุปสรรคผ่านมรสุมการงานก็จะดีขึ้นและที่สำคัญนะครับการเงินก็จะเด่นมากด้วยมีโอกาสแก้ไขปัญหาของการเงินได้และมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆแบบทำให้ชีวิตมั่นคงขึ้นอย่างมากมายทีเดียวนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่3นะครับนั่นคือเรื่องของความรักเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ6ไม้เท้านะครับ6ไม้เท้าคือการรอนะครับรอความรักนะรอมานานๆ รอจนรู้สึกว่าเริ่มจะท้อ แต่ว่าช่วง3เดือนนี้นะครับคนที่รอความรักอยู่มีโอกาสจะสมหวังนะครับชีวิตก็เริ่มดีขึ้นการงานเริ่มดีขึ้นและความรักก็จะเริ่มเบ่งบานขึ้นมานะครับโอกาสของความรักก็จะเริ่มเป็นจริงนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Lover นะครับนี่ประเด็นความรักยังมาแรงนะครับบางคนก็จะได้ทุ่มเทเพื่อคนรักแบบมากเป็นพิเศษ ทุ่มเทโดยที่ไม่ได้หวังผลว่าจะได้รับอะไรตอบแทนกลับมานะครับเป็นความชอบส่วนตัวเป็นความรักส่วนตัวทำแล้วมีความสุขก็เป็นเรื่องที่ท่านอาจจะต้องทำนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น4เหรียญนะครับการบริหารการจัดการรวมมาถึงเรื่องของการเงินด้วยนะครับลงทุนใช้จ่ายอย่างไรจัดการวางแผนอย่างไรจึงจะทำให้ครอบครัวความรักมีความมั่นคงทั้งเรื่องความรักและเรื่องของการเงินต่อไปนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่4นั่นคือเรื่องของการแก้ไขปัญหาอุปสรรคมีอะไรบ้างมีแนวทางชีวิตอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ Justice Justice คือโอกาสที่ดีสำหรับแก้ไขปัญหานะครับเรื่องบางเรื่องอาจจะไม่ค่อยดีมีการกระทำที่ไม่ดีขึ้นหรือไม่ก็อาจจะมีความขัดแย้งได้รับความไม่เป็นธรรม นะครับโอกาสมาถึงในการที่ชาวปีฉลูนะครับจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ได้นะครับเริ่มต้นใหม่ไกลเกลี่ยกรณีพิพาททำสัญญาเจรจาตกลงกันใหม่สัญญาการงานที่ไม่ดีก็ทำใหม่ซะให้เรียบร้อยเรื่องของกฎหมายก็เป็นโอกาสที่ดีบางคนก็รอการตัดสินนะครับเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความก็มีโอกาสที่จะได้รับความยุติธรรมนะครับนั่นคือโอกาสที่ดีในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดใน สำหรับพี่น้องที่เกิดในปีฉลูนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นเดอะมูนนะครับอันนี้เป็นปัญหาในสภาวะของความคลุมเครือทางด้านจิตใจยังมีนะครับคือมันไม่ได้โล่งตลอดบางทีก็ช่วงเวลาหนึ่งท่านอาจจะเจออุปสรรคทางจิตใจหดหู่เศร้าหมองมีปัญหาที่ตัดสินใจไม่ได้นะครับอันนี้ก็อย่าเพิ่งใจร้อนจนเกินไปนะครับรอเวลาให้มันกระจ่างแล้วท่านก็จะเห็นทางออกเห็นทางคลี่คลายปัญหานะครับเพราะว่าดวงของท่านเจออุปสรรคแต่ว่าจะผ่านได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและแนวทางชีวิตนะครับเป็น10 เหรียญนะครับโอกาสดีแก้ไขปัญหาได้การงานก็จะโดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับมีการจัดการมีการวางแผนบริหารงานที่เป็นระบบมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าทำอะไรสเปะสปะแบบไม่รู้ที่ไปที่มานะครับคือท่านจะชัดเจนขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นทำงานเป็นระบบมากขึ้นนะครับและที่สำคัญ10 เหรียญคือโอกาสการเงินที่จะดีตามมาด้วยท่านมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามาดูแลจัดการบริหารนะครับหรือไม่การติดต่อกับองค์กรสถาบันการเงินจะประสบผลสำเร็จนะครับได้เงินจำนวนมากๆมาลงทุนมาจัดการหรือไม่การค้าขายก็จะเป็นระบบมากขึ้นมีกำไรมีผลประกอบการที่ดีนะครับค่าตอบแทนเริ่มมากขึ้นมีงานมีเงินและมีความรักที่ลงตัว มีทายาทลูกหลานบริวารเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมใหม่ๆดีขึ้นนะครับในช่วง3 เดือนต่อจากนี้ไปนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13 เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวปีฉลูนะครับว่าเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น9ไม้เท้านะครับงานเยอะนะครับในช่วง3 เดือนต่อจากนี้ไปงานหลักมีอยู่แล้วท่านอาจจะมีอาชีพเสริมเพิ่มเข้ามานะครับก็ยุ่งๆนิดนึงต้องบริหารจัดการด้วยความระมัดระวังนะครับว่าอะไรทำก่อนอะไรทำทีหลังนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพด้วยบางคนทุ่มเทงานเกินไปไม่ดูแลสุขภาพเกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดปีฉลูในช่วง3 เดือนต่อจากนี้คือเมษาพฤษภาและก็มิถุนายนนะครับการงานของท่านเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะครับพลิกชีวิตได้เลยเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตอย่างรวดเร็วด้วยอาจจะมีการเดินทางไม่ว่าไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพหรือศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับแม้ว่าท่านจะมีภาระมีความอึดอัดอะไรก็ตามแต่ว่าท่านยังมีโอกาสที่จะผ่านปัญหาต่างๆได้นะครับการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับภาระหน้าที่ยังมีแต่ความรับผิดชอบก็มากขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีโอกาสได้งานมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนมากๆเข้ามาพลิกชีวิตได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ร่ำรวยได้นะครับและความรักก็เริ่มดีนะครับพี่น้องชาวปีฉลูครับใครที่รอคนรักอยู่มีโอกาสจะสมหวังนะครับแม้ว่าบางคนท่านอาจจะได้ทุ่มเทเพื่อความรักคนรักมากเป็นที่สุดนะครับแต่ว่าโอกาสของความรักก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนอุปสรรคนะครับ ท่านอาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างที่อยู่ในใจนะครับมีเรื่องของความคิดที่สับสนหาทางออกไม่เจอนะครับแต่ว่าแนวทางดวงการแก้ไขท่านยังมีในการที่จะได้แก้ไขส่วนที่ไม่ถูกต้องในส่วนที่ยังเป็นปัญหาไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องของการถูกเอาเปรียบเรื่องของความไม่ถูกต้องความอยุติธรรมต่างๆจะเริ่มดีขึ้นคลี่คลายได้มีปัญหาของกฎหมายมีปัญหาของคดีความจะผ่านได้นะครับและมีการจัดการบริหารการเงินที่เป็นระบบการงานก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับความมั่งคั่งความร่ำรวยก็จะตามมาโอกาสความรักก็เปิดกว้างขึ้นลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมในกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาเป็นช่วงเวลาชีวิตที่มีความสมบูรณ์ดีสำหรับพี่น้องชาวปีฉลูครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงคนปีฉลูในช่วง3เดือนนะครับคือเดือนเมษายนพฤษภาคมและก็มิถุนายนในปี 2568 ครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับบอกเล่าสู่กันฟังสั้นๆย่อๆพอได้ใจความนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวปีฉลูทุกท่านนะครับจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบกับความสุขความสำเร็จความสมหวังความมั่นคงความร่ำรวยผ่านอุปสรรคพบกับสิ่งที่ดีๆต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ